สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็พบกับช่องเมษาพาชิมวันนี้เราก็จะมาเก็บฝรั่งขี้นกนะคะ เก็บกันเลย เก็บมา อีกลูกนึง นี่ได้แล้วสองลูก ไอ้ลูกเล็กๆอ่ะกัด ผาโอโกะ ไอ้ลูกเล็กๆอ่ะมันเหมือนผาโอโกะมากกันเมื่อวานกระฟันเกือบแตก ป้าเก๋ให้กินเมื่อวานฟันเกือบแตก ไอ้เล็กๆอ่ะ ไปเราไปกินกันเลยเราจะข้ามไปไง ข้ามไม่ได้ ช่วยหน่อย ต้องปอกก่อนไม่ใช่เหรอ วันนี้พากินฝรั่งขี้นกค่ะ นี่คือของมัน อร่อยหวานมาก เป็น นุ่ม ฝรั่งเอามาจากต้นนู้นใบมัน ของปู่วงเราแอบขโมยมาไม่ใช่ของเรานะคะของ ปู่วง แอบขโมยมา ที่มันมาทางบ้านเราเราก็เลยเก็บ นี่คือเนื้อของมัน ฝรั่งมันจะไปงอกในท้องนะคะเพราะว่าเรากินเม็ดมันไป นี่ฟันเตกนี่ ไม่ได้ มันไม่ได้ ไม่นุ่ม มันต้องอันนุ่มๆอันนี้ก็ได้อยู่ นี่ ได้ จะมาแค่สี่ลูกมันจะพอนี่ รู้ไหมอันนี้มันเหมือนอะไรที่สุดมะนาว สินสรุปสายเมทอใจน้องจ้ะสิแต่งเอาดอกว่างานบ่ทันคนอื่น บ้านเดิมเงินสดใส่แวนบ่มีโอกาสสิบืนห้ามให้คนอื่นได้ลูกชายแม่หนูจอง ขออนุญาตว่าตรงๆนะคะอีแม่ให้กินอย่างแน่นอนลูกชายแม่ขึ้นเรือปานนี้จะเต้นตึบตึบหนูหูสึกว่ามักอีหลีปานบ้าวอันนี้หาสับพลังจากคานให้ ตอนนี้หนูก็ยังไม่อิ่มนะคะ แต่ขออนุญาตไปเก็บเพิ่มก่อน5ลูก ขอปิดคลิปก่อนนะคะ บ๊ายบาย